กลับมาพบกันอีกแล้วค่ะ กับอาหารง่ายๆสไตล์บ้านๆกับครัวคนอ้วนนะคะ วันนี้จะพาทำเมนูง่ายๆและประหยัดค่ะ กับเมนูผัดพริกอ่อนลูกชิ้นใส่หมูสับค่ะ วันนี้ผัดพริกลูกชิ้นของเราจะพิเศษนิดนึงนะคะ เพราะว่าเราใส่หนังหมูลงไปด้วยค่ะ ไปดูวิธีทำกันเลย อันดับแรกก็ใส่พริกกระเทียมสับลงไปผัดกับน้ำมันนะคะ ใครชอบเผ็ดมากก็ใส่พริกมากนะคะ ใครไม่ชอบเผ็ดก็ใส่น้อยๆก็ได้ค่ะ หรือไม่ใส่เลยก็ได้จ้ะ จากนั้นตามด้วยหมูสับลงไปค่ะ วันนี้เราใส่หนังหมูด้วยนะคะ เวลาเคี้ยวเนี่ยก็จะได้ texture นิ่มๆ กรุบๆค่ะ ผัดให้เข้ากันเลยนะคะกับพริก เติมน้ำเปล่าลงไปนิดหน่อยเพื่อช่วยให้หมูนุ่มและสุกค่ะ จากนั้นก็ผัดให้เข้ากันอีกครั้งค่ะ จากนั้นปรุงรสกันด้วยซีอิ๊วขาว ผงปรุงรส น้ำตาล ซีอิ๊วดำนิดหน่อยนะคะ ตัดสีให้ดูน่ากิน ซอสหอยนางรม จากนั้นผัดให้เข้ากันค่ะ และรอให้หมูสุกนะคะ เมนูผัดพริกลูกชิ้นจะขาดลูกชิ้นไปได้ยังไง ใส่ลูกชิ้นผ่าครึ่งลงไปค่ะ จะใช้เป็นลูกชิ้นหมูหรือลูกชิ้นเนื้อก็ได้นะคะ วันนี้พันใช้เป็นลูกชิ้นเนื้อค่ะ ผัดให้เข้ากันเลยค่ะ ลูกชิ้นก็สุกแล้วนะคะ จากนั้นใส่พริกอ่อนลงไปค่ะ พริกอ่อนหั่นแฉลบนะคะ ผัดให้เข้ากันอีกครั้งค่ะ แค่นี้ก็เป็นอันใช้ได้แล้วค่ะ ตักข้าวมาได้เลยค่ะ พร้อมรับประทานแล้ว เป็นไงกันบ้างคะ วันนี้เมนูก็ง่ายๆกันอีกแล้วเนาะ ถ้าเพื่อนๆชอบก็ฝากกดไลค์ กดติดตามช่องด้วยนะคะ สำหรับอัตราส่วนผสมนะคะ พันใส่เอาไว้ที่ใต้คลิปนะคะ กดดูได้เลยค่ะที่ใต้คลิป สำหรับวันนี้ลากันไปก่อน ขอบคุณสำหรับการติดตามชมนะคะ สวัสดีค่ะ